สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลบ story ใน Facebook นั่นเอง สำหรับวิธีการลบก็ง่ายๆนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook ปึ๊บ นะครับแล้วก็เข้าไปที่ story ที่เราสร้างไว้นะครับปึ๊บ หลังจากนั้นไปที่เมนู3จุดด้านบนขวามือตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็นะครับลบเลยนะครับในส่วน story ผมเป็นวิดีโอเนาะแล้วก็ลบไปเลยครับปึ๊บ แล้วก็แตะคำว่าลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับง่ายๆและนี่ก็คือวิธีลบ story ใน Facebook นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ